กลับมาคุยกันต่อนะคะธรรมนิยามวันนี้ กำลังสนุกเลยอาจารย์พุทธศาสนาในพม่าหลายแง่หลายมุมมากนี่เราก็เลยได้คำตอบแล้วว่าทำไมเขาถึงมาแนว
ครับ
พระต้องเรียนอย่างมากเพราะถือตาม
ใช่ครับ หนึ่งความศรัทธา ที่มีมาตั้งแต่อดีต
ค่ะ ค่ะ
สองการศึกษาพระไตรปิฎกไม่ขาดสายไม่เปลี่ยนแนว
ไม่เปลี่ยนแนว
ไม่เปลี่ยนแนวไปทางตะวันตกไม่เอาแค่เฉพาะ แต่งตัวเป็นพระแล้วอาจจะเรียนรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เป็นพระน้ำจิ้มไม่เอาเขาเอาประเภท
<laughs> สังคมวิทยา
เขาเอาประเภทแท้เลยเพราะนั้นการศึกษาไม่ขาดสายเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกพระเป็นที่พึ่งและพระไม่บวชมาเพื่อเบียดเบียนผลประโยชน์ชาวบ้าน
ค่ะ อืม
อันนี้สำคัญนะ เราจะมีพระที่ขอโทษนะครับเรียนหนังสือ แต่งตัวเป็นพระจบมาแล้วแข่งทำงานกับลูกชาวบ้านโดยอาศัยทุนที่เรียนมาจากทุนศรัทธาชาวบ้านเยอะ ชาวบ้านรู้สึกมั่นใจว่าท่านเนี่ยไม่มาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วแย่งงานลูกเขาโดยไม่ต้องเอนทรานแน่นอน เวลาที่ผมได้รับการติดต่อว่าช่วยทุนการศึกษาหน่อย
ค่ะ
นะอันแรกที่สุดจะต้องขอโน้ตบุ๊ก นะอันที่สองขอคอมพิวเตอร์
อันนี้เมืองไทย
นะก็ไม่อยากระบุนะครับแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริง
เขาไม่ขอแล้วค่ะเขามีอะไรนะ
ๆแล้วก็
อะไรแท็บเล็ตกันแล้ว
พอนานเข้าก็จะเริ่ม iPad นะครับ เราก็รู้สึกว่านี่ยังไม่ทันเข้าเรียนนะแต่ขออันนี้มาก่อน
หนูยังไม่มีใช้เลย
แต่นะครับแต่ว่าที่พม่าเนี่ย อันแรกที่สุดเห็นแล้วตกใจแล้วยังมีใช้อยู่ ใช้ iPad รุ่นสมัยอนรธาคือกระดานชนวน
อันนรตา
คือ 1,400 ปีที่แล้วนะนั่นแปลว่าเขา
ใช่มันเหมือน iPad มากเลยอะกระดานชนวน
เหมือนเลย ใช้ iPad รุ่นสีดำผมตกใจนึกเฮ้ยที่นี่เนี่ย iPad สีดำไม่ใช่เพราะ ที่สำคัญคือผมถามว่าหลวงพ่อทำไมไม่ใช้กระดาษ
ค่ะ
ทำไมไม่ใช้อะไรท่านบอกว่าถ้าฝากความรู้นี่น่าคิดนะฝากความรู้ไว้ในกระดาษมันไม่อยู่ในหัว
ค่ะ
เพราะเขาจะเขียนและลบเขียนและลบตลอดเวลา นะไทยเอาไป
ให้จำ
เป็นของขลังนะไอ้ที่ลบๆเนี่ยนะครับแต่เขาเอาไว้จำจริงๆ พม่าเรียน2ภาคคือภาคกลางวันนะฮะใช้ในการจดจำห้องเรียนไม่มีห้องฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์อยู่ที่ไหนปูอาสนะนั่งตรงนั้น ไม่มีโต๊ะนั่งตรงนั้นอาจารย์ก็จะให้ไป
ค่ะ
นะฮะ ให้เสร็จแล้วกลางคืน
ให้อ๋อเพราะอาจารย์ก็จำได้
ถูกต้องครับ
<laughs> อาจารย์ก็สอนไปพูดไปเรื่อย
ถูกต้อง ใช่ครับ
พวกนั้นก็แค่เอาสมองมาลูกศิษย์ใช่ไหมลูกศิษย์ก็จำ
แต่ความน่าสนใจที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
นะชายเซ็นเตอร์หรือศูนย์กลางอยู่ที่นักเรียนนั้นอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อยู่ที่อาจารย์ไม่นั่งพูดพร่ำความรู้อยู่ในกระดานแล้วนักเรียนจะเป็นไงก็ช่างแต่ท่านถามว่าเมื่อวานจำอะไรได้แล้วอาจารย์จะยื่นให้เหมือนแม่นกป้อนเหยื่อให้เท่าที่ลูกอิ่มได้
ดูการรับได้ของลูกศิษย์
ถูกต้องลูกศิษย์ก็จะท่องให้ฟังว่าเมื่อวานท่องอะไรไปบ้างจำอะไรบ้างถ้าท่องถึงจุดที่อาจารย์ให้วันนี้ต่อหน้าใหม่ถ้ายังท่องไม่ได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้น10คนจึงสอน10อย่างไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
นี่คือความกรุณาสูงสุดของครูที่ได้รับภาระหนักของพม่า
อาจารย์คะ แล้วครูที่สอนเนี่ยจะต้องจำได้หมด
เชี่ยวชาญครับได้ใบประกาศชัดเจนสอบมี certificate ชัดเจน
แต่ก็ไม่ได้หมายถึงเป็นพระผู้ทรงพระไตรปิฎกที่จำได้หมด
ยังครับอาจจะ1ปิฎกเชี่ยวชาญก่อนที่จะไปหา3เนี่ยก็ต้องผ่านคัมภีร์แต่ละอันละอันมาเรียกว่าครูเล็กทุกคนมีความหมายหมด
อ๋อ ค่ะแล้วการปฏิบัติล่ะคะที่อาจารย์ว่า
ควบเลยควบเลย
ปฏิบัติจริงหรือเปล่าที่ว่าไป บิณฑบาตสายออกมาเดินเล่นตอนกลางคืน
บิณฑบาตสายเพราะว่านะตามพระไตรปิฎกไม่ใช่ครับ3เวลาอันที่1 บิณฑบาตเอาข้าว
เมื่อคืนไม่ได้นอน อ่ะ ค่ะ
นะฮะเรียกว่าบิณฑบาตังก้อนข้าวเอาข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างอื่นไม่เอา พอสายมาบิณฑบาตยาเภสัชบิณฑบาตเภสัชทานบิณฑบาต ผมถามว่าทำไมต้องไปบิณตอนนี้ท่านบอกว่าแทนที่คนจะต้องลำบากมาวัดพระก็กรุณาคนไปเอาบุญถึงบ้าน
ค่ะ
ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่เป็นเวลาเอายา
ถวายพระไม่ได้ถวายข้าวไม่ได้
อย่างเดียว
พม่าก็จะรู้ว่าถ้าพระมาตอนสายๆก็ต้องใส่เภสัชค่ะ
เภสัชทานฮะตอนเย็น
ค่ะ
น้ำมันเตลิกทานก็คือว่าน้ำมันที่เขาจะไปใส่
ตะเกียง
ตะเกียงอ่ะ เขาก็จะมาเทให้ในบาตร
อ๋อ
นะฮะก็ไปรับทานเพราะว่าคนจะเดินทางไปวัดกลางคืนโดยเฉพาะสตรีไม่เหมาะไม่เข้าละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพระออกมาให้ นะฮะ
อ๋อ
นี่เป็นกรุณาสามแต่ที่สายเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเอาตามสมัยพระเจ้ามินดงว่า นะฮะควรจะใส่บาตรเวลาเดียวกับอินเดียเพราะฉะนั้นอินเดียช้ากว่าเราเนี่ยนะเกือบ2ชั่วโมง
ชั่วโมง
ก็เอาเวลาเนี่ยทดไปจึงสายกว่าเวลาปกติบ้านเรานั้นใช้เวลาพระอาทิตย์
ค่ะ
เป็นหลักแต่เขาเอาเวลาพระไตรปิฎกโดยเทียบเอาเวลามาตรฐานสากลของอินเดียเป็นหลักก็เลยลดหลั่นกันในเวลาแต่ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
นะครับพระสงฆ์เหล่านั้นนั้นนะครับฉันที่บาทเดียวที่ตนเองรับบิณฑบาตได้เท่านั้น
เออไม่ว่าจะยาหรือน้ำมันหรือข้าว
ถูกต้อง
ใช้บาทเดียว
ใช้บาตรนั่นแหละไม่มีแยกเราล้างเอา
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราไปบวชพระพม่า นะครับผมบวชครั้งหนึ่งใช้เงินต่อองค์ด้วยเงินไทยประมาณ 2,500 บาท
ที่หนูเคยร่วมบุญไปอาจารย์ไปบวช
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง 2,500 บาทจบ
อันนี้เป็นพระเป็นเณรหรือเป็นพระหรือยังไง
บวชพระ บวชพระบวชพระ
ฮะ
จบแล้ว ทีนี้มีคนท้วงผมว่าทำไมต้องไปบวชถึงพม่าเมืองไทยเยอะแยะทำไมไม่บวชเมืองไทยมันต้อง 250,000 ครับ
อะไรคะ 250,000
ค่าเลี้ยงค่าฉลองอะไรมันเยอะไปหมดอ่ะนะพระ ยังไม่บวชเลยมันไปหมดแต่อันเนี้ย 2,500ได้ 1 องค์
สร้างพระจริง
แล้วพระที่ไม่สึกเลย อุปัชฌาย์ก็ไม่ต้องจ่ายสตังค์ ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์คะเป็นลูกคนจนหรือเปล่าเราถึงต้องไปทำบุญนะคะ
ถ้าลูกคนรวยเขาไม่ให้เรายุ่งอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยเราได้จาก
เป็นวิธีการศึกษาด้วย
เขาจะเปลี่ยนฐานะจากบุคคลที่ต้องรอขอเป็นเด็กอนาถากลายเป็นคนที่เขาสามารถบิณฑบาตโดยวินัยแห่งพระพุทธเจ้าได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทำได้ นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากพวกที่พ่อแม่เสียจากในนากีสนะครับพระก็เป็นที่หน้าที่ดูแล
อืม
มันจะไม่มีศูนย์อนาถาแบบชนิดที่เด็กเยอะๆแล้วก็มี UN ไป
เด็กผู้ชายก็เอามาบวชแล้วถ้าผู้หญิง
ใช่ผู้หญิงก็ไป ดูแลโดยเราเรียกว่าตาลชินตาลชินนี่ก็คือคล้าย
สีชมพูใช่ไหมอาจารย์
สีชมพูและพาดด้วยสี
ออก
กากหรือน้ำตาล
ออกแดงอ่ะ
กากหรือสีน้ำตาลหรือสีเหลือง เราไม่ได้เรียกจริงๆเนี่ยเราเรียกท่านว่าเป็นแม่ชีแม่ชีพม่าแต่จริงๆเรียกว่าสิกขามานาบุคคลผู้รอจะเป็นภิกษุณีแต่เผอิญภิกษุณีนั้นพม่าถือว่าหมดไปแล้วไม่ให้มี
ยึดตามพระไตรปิฎกอีก
ผิดทั้ง ใช่ครับไม่ให้มีโดยกฎหมายไม่ให้มีโดยพุทธบัญญัตินะฮะพม่าบอกสืบไม่ได้แล้วในพม่าตัดทิ้งเพราะฉะนั้นจึงเหลือผู้รอจะเป็น
เรียกว่าอะไรนะตารชิต
สิกขามานา
สิกขามานา
ภาษาพม่าเรียกว่าตาลาชิน
ตารชิน
ตาลาชินแปลว่าสตรีผู้ศึกษา
ค่ะ
นะโกนหัวหมดฮะแล้วก็ศึกษาพระสูตรพระไตรปิฎกได้สองปิฎกส่วนวินัยปิฎกศึกษาไม่ได้เพราะวินัยเป็นเรื่องของพระและภิกษุณี
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะไม่เอาไม่ศึกษาเพราะศึกษาของพม่าคือต้องทำได้ด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ศึกษาแต่จำแล้วมาพูดเฉยๆแต่ต้องอยู่ในภาคปฏิบัติด้วย
อืม
นะครับมันเวลาเรียนของพม่านั้นไม่มีลิมิตว่า4ปีจบ5ปีจบบางองค์25ปีจบครับ นะ25 ปี
จบนี่จบอะไรฮะ
จบในการรับรองของครูและต้องไปสอบเทียบ จึงมีศูนย์การเรียนเยอะแยะแล้วเอามาสอบแข่งกัน ว่าใครจำได้ใครได้ตามมาตรฐาน
ก็คือสอบพระไตรปิฎกนั่นแหละ
ซึ่งเราจะเห็นว่าบุคคลผู้ผ่านจากการสอบ ทางศาสนาพม่าเนี่ยนะครับค่อนข้างมีคุณภาพ
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งครับมีคนชวนผมว่าเนี่ยเราอยากจะเอาพระพม่านะมาเรียนเมืองไทยมจรมมรเยอะแยะ
ค่ะ
ก็ไปติดต่อครับ
ค่ะ
ที่สถาบันการศึกษาพม่าทางพระ
ค่ะ
พม่าตอบว่าพม่าไปเมืองไทยเฉพาะเป็นครูฮะไม่เคยไปนักเรียนเลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยคุยต่อนะคะ
นะครับ
<laughs> สักครู่ค่ะ